โอ้โห
เที่ยงเที่ยงแบบนี้นะ
อืม
ได้กลิ่นน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือแบบนี้นะ
ที่สุดเนาะแม่เนาะ
อยากกินแล้วว่า
แน่นอนแหละ
สวัสดีคุณป้อก่อนดีกว่าค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีนะค
สวัสดีค่
ับ สวัสดีค
ะ
ะสวัสดีค่
รับ
คุณป้อก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าคุณ
ะ
<laughs>
ใครคือเจ้าคุณ
เออ
เจ้าคุณคนนี้ครับเจ้าคุณ
อ่า
คุณลุงเหรอคะคุณพ่อเหรอคะ
<laughs> สร้าง character ขึ้นมาให้
อ๋
อ่า
เป็นตัวเจ้าคุณครับ
อ
เป็นอย่างนั้นแต่ทีนี้เนี่ยนอกจากก๋วยเตี๋ยวเรือที่
ครับผม
อืม
หอมมากเลยทำไมดูมีอย่างอื่นด้วยอ่ะอ๋อคือยังไง
อาหารเยอะแยะมากมายเลยอะคะ
ใช่แล้วครับ
คะ
ที่ร้านกลายเป็นแฮชแท็กว่าของดีเมืองปากน้ำ
อ่า
อืมอยู่ปากน้ำ
ก็เลยเป็นร้านใช่ครับปากน้ำสมุทรปราการครับผม
ค่ะ
ก็เลยมี
ค่ะ
ลูกค้าที่มาแบบครอบครัวมากินอาหาร ก็กินก๋วยเตี๋ยวด้วยกินข้าวด้วยกินของกินเล่นด้วย
ข้าวด้วยอ๋อ
ขนม
อืม
จะได้หลายๆอย่างไงเออไม่ใช่มากินก๋วยเตี๋ยวเรืออย่าง
ทีเดียวเลย
มาร้านเดียวแล้วจบเลยเนาะอืม
อืม ร้านเปิดมากี่ปีแล้วคะพี่ป้อขา
ที่ร้านเปิดมา แปด ปีแล้วครับ ปีนี้ขึ้นปีที่
อืม
แปด แล้วครับอือฮึ
อืมแปดปียาวนานนะ
อืมนานแล้วนะ
เออเออคือจะว่าเมื่อก่อนเปิดมีก๋วยเตี๋ยวเรืออย่างเดียวหรือว่าเปิดแปดปีก็มีหมดเลย
ใช่ครับตอนเริ่มก็มีแต่ก๋วยเตี๋ยวเรือทำแต่ก๋วยเตี๋ยวเรือเริ่มทำกากหมูเริ่มทำของกินเล่น
อืม
อืมอืมอืม
แล้วก็เพิ่มเมนูข้าว
มันเป็นเริ่มมาตอนไหนที่บอกว่าต้องมีหลายๆเมนูเนี่ย
เริ่มตอนขี้เกียจล้างจาน
<laughs> คือยังไงอ่ะ
อยากยังไงพี่ป้อ
<laughs> ก็ ถ้าเราพูดถึงก๋วยเตี๋ยวเรือ
แล้วก็ร้านมากกว่าเดิมอีกนะ
อืม
ถ้าเราพูดถึงก๋วยเตี๋ยวเรือมันคือก๋วยเตี๋ยวชามเล็กใช่ไหม
อ่า
อ๋อชามจิ๋วชามจิ๋วเออ
ยี่สิบบาทสิบห้าใช่ครับ พอตอนแรกเขาทำแบบนั้น
อืม
พอทำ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 ไป ลูกน้องเริ่มเหนื่อย
อืม
อ่า
เพราะว่ามันเยอะไงครับ
อืมอืม
มันก็ต้องล้างจานเยอะๆเลยคิดขึ้นมาว่าทำเป็นหม้อไฟดีกว่า
อ่
อ๋
ขายเป็นหม้อหม้อ
า
อ
หนึ่งเอามากินสามคนสี่คนห้าคน
โอ้ ค่ะ อืม
สะดวกกว่า
อืมจะได้ไม่ต้องมานั่งล้างจานย่อยๆด้วย
อืม
ใช่ครับ
แล้วก็ร้านเป็นถ้วยใหญ่แทน
เออเอานี่เห็นว่าจะมีมาทำด้วยวันนี้คือยังไงคะ
โอ้วันนี้เดี๋ยวขอโชว์ก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวทำก๋วยเตี๋ยวโชว์สักชามหนึ่งเดี๋ยวขอมือลวกก๋วยเตี๋ยวหน่อย
เบิกตัวค่ะ
เดี๋ยวโชว์โชว์เป็นโชว์เป็นเส้นบะหมี่
ที่ร้านมีทั้งหมูทั้งเนื้อเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก๋วยเตี๋ยวที่ร้านจะมีแบบทั้งหมูและเนื้อครับ แยกหม้อกัน
อ๋อคนละหม้อเลยคนไม่ทานเนื้อก็ทานได้
ครับผมแยกหม้อกัน ใช่ครับ
อืม
เนาะ นี่ อุ้ยร้อนๆเลยค่ะ เปรี้ยวปากมากตอนนี้
แล้วที่ร้านนี่พี่ป้อทำเองเลยป่ะคะปรุงเองเลยป่ะหรือว่า
อยู่ที่ร้าน
พนักงานดูแล
เด็กๆทำเพราะว่าผมทำวางสูตรไว้หมดแล้ว
อืม
ครับผมก็จะทำงานอื่นๆไปด้วย
อืม
ตอนเริ่มแรกเราก็เป็นคนทำเองแหละเนาะแต่ว่าตอนนี้มันคืออยู่ระบบแล้วไง
ใช่ครับ ใช่ครับ
อุ้ยอย่าบอกนะว่าราดน้ำเลย
แน่นอน เพราะว่าทำมาเพื่อให้มันราดได้พอดี
โอ้ my god
เออ อันนี้อันนี้เนื้อเนื้อใช่ไหม
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อครับ
อ่า
โอ้ย นี่ ว้าย
โอ้ยเปลี่ยนสีแล้วอาบน้ำให้น้องนั่นเอง
อ๋อโอเค
อืม
เรียบร้อย
คุณเอแคร์มา
<laughs>
คุณไอแคร์นะคะ
เรามาชิมน้ำกันก่อนดีกว่า
ได้ครับ
ชิมก่อนเลยชิมก่อนเลยเป็นยังไงบ้าง
จริงๆแล้วความน้ำเนี่ยมันมีความหอมอยู่แล้ว
อืม
มันมีสูตรลับอะไรไหมคะพี่
ก็ใช้สมุนไพรครับสมุนไพรประมาณ
อืม
เจ็ดแปด ชนิด <laughs>
สมุนไพรเจ็ดแปดชนิด
อื อ
อืม
อื้อหือ
ไม่ต้องปรุงเลยอะ คือสามารถกินน้ำแบบนี้ได้เลย
อืม หอมเหมือนเราได้กลิ่นเลยอ่ะ
เออ
นี่เนื้อเลย
เดี๋ยวสิ
ฮะ อุ๊ย
อันนี้คือทีเด็ด
ได้ค่ะกินหมดค่ะวางเลยค่ะ
นี่ เทเลยค่ะ อื้อ
<laughs> อันนี้คือ
เอ
หือ
ทีเด็ด้มากๆครับ
ย ป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะ
ปอแปะเลยคุณแม่
ป๊อแป๊ะ <laughs>
อุ้ยไอ้แค่ลองเนื้อแล้วนะ
อันนี้คือ
อืม
คุณเอแคร์กับคุณจูนได้กินเนื้อแบบธรรมดาไปนะอันเนี้ย
อืม
อ๋อแล้วเนื้อพรีเมียม
เพราะว่าที่ร้านน่ะ ที่ร้านเนี่ยเราจะขายเป็นเนื้อพรีเมียม
อืม
อืม
มีก๋วยเตี๋ยวเรือพรีเมียมด้วย
ว้าว
อ๋อ
แล้วก็มีเนื้อแบบเนี้ยเอามากินกับหม้อไฟ
อืม
ครับผม
อืม
อื้อหือ
กากหมูเลิศมากแม่เอ้ยกากกากหมูเลิศมากพ่อ
อืม
<laughs>
<laughs> ถ้าบอกว่ากากหมูอร่อยนะมาชิมนี่เร็ว
ป๊อปคอร์นเลยอ่ะ นั่นเหมือนกันเหรอคะ
อันนี้คือยำกากหมูครับ
อืม
อ่ะช้อนมา
อืม
นี่คือกับแกล้มชั้นดีเลยแหละ
อื้อหือ
อืมอืม
<laughs>
พวกหนูไม่ค่อยเน้นผักค่ะ
จริงเหรอครับ
ใช่
อื้อหือ
อืมมันมีความแบบหมักมาแล้วเนาะ
ใช
ทำอะไรไว้อะคะ
่ อันนี้คือคลุกน้ำยำ อือหือ
อืม
แต่ไม่มีให้เห็นนะเลยเนาะทุกอย่างมันซึมเข้ามาในนี้แล้ว
อย่างนี้
ใช่
อ่ะ
แล้ว
ครับ
อร่อยมากเลยอ่ะ
พี่น้ำซุปพี่อร่อยมากเลยอะ
อืม
<laughs> อันนี้อร่อยกว่าอีกถ้ามา
จริงเหรออ่ะมา
มาลองมาลองเล่นแบบนี้ดูกัน
ลองเล่นมา
เล่นไงจ๊ะ
ได้ครับ
หนูเล่นเอง เดี๋ยวเราจะลวกเนื้อแล้วก็กินกันเลยดีกว่า
ได้แล้วเนี่ย
อืม อืม เอาเลยแป๊บเดียวนี่ไม่ต้อง
ได้แล้วกินได้แล้ว
เนื้อส่วนไหนอะคะพี่จ๋าอันนี้
เขาเรียกว่าพับในครับ outside fat ผม
อืม
อันนี้นุ่ม
อื้อหือ
อืม ละลายในปากเลยอะ
อีกอันหนึ่งเลยที่ขายดีมากๆเลยยำเกี๊ยวกรอบ
ยำเกี๊ยวเหรอ
หวาย
ครับผมเกี๊ยวกรอบยำแซ่บ
ยำเกี๊ยวกรอบเลยยำแซ่บ
อืมมันเป็นหมูสับครับ
น้องเชื่อเลยว่าน้ำยำต้องแบบ
ข้างบน มีกุ้งฝอยกรอบ
อืม คือชอบที่มีหมูสับอยู่บนนี้เลยอ่ะ
อืม อืม น้ำยำเข้าไปอยู่ในเกี๊ยว
อ
พอกัดเกี๊ยวเข้าไป
ื ม
มีน้ำออกมาให้มีรสชาติไม่ใช่เกี๊ยวเปล่าๆ
อืม
อืม อร่อยค่ะ เป็นเมนูที่กินง่าย ไปถึงต้องสั่งนะเมนูนี้นะ
เครื่องดื่มในร้านเรามีเยอะไหมจ๊ะ
ตัวนี้ครับตัวนี้ขอแนะนำเลยเพราะว่ามันเป็น
เฮ้ยเม็ดอะไรอ่ะเม็ดลูกบัวเหรอคะ
น้ำ ลูกเกดสีทองครับ
อ่ะ เหรอ
น้ำลูกเกดครับน้ำลูกเกดสีทองก็คือ ผมคิดน้ำวัยเด็กขึ้นมาก็เลยทำอันนี้ขึ้นมา
อืม
อืม
ลองชิมเม็ดดู
อื้อหือ
รสชาติเป็นไงครับเปรี้ยวๆหวาน
เปรี้ยวๆหวานๆ feel น้ำบ๊วยแต่ว่าไม่ไม่เปรี้ยวเท่าบ๊วยแต่มันจะมีความหอมลูกเกดมากๆกินกับน้ำแข็งเย็นๆเนี่ยเรียกได้ว่าสดชื่นเลย
ๆอ่าฮะ ใช่แล้ว
แบบสมมติว่าเราเดินเข้าร้านตอนกลางวันแดดร้อนๆเนาะเจอน้ำลูกเกดคือจบ
ใช่
สดชื่น ฝั่งชาล่ะฮะ
อร่อยที่สุดอยู่แล้วชาไทย
<laughs> ชาไทย the best
กินวันละแปดแก้วอยู่แล้ว
โอ้ โหได้นอนไหมครับแล้วนะ โอเคล้างปากกันไปแล้วนะเดี๋ยวผมขอ
อืม
อืม
โชว์ข้าวสักเมนูหนึ่ง
อันนี้คือทำเมนูอะไรอะคะ
อันนี้คือทำข้าวผัดกากหมูครับ ลูกค้าที่อยู่ปากน้ำสมุทรปราการเนี่ยเขามาทานกันได้บ่อยๆเพราะว่าวันนี้ไม่ทานก๋วยเตี๋ยว
อืม มี
อืม
วันนี้ก็มากิน
กิน
กับข้าว
ข้าว
ข้าวแล้วมีข้าวอะไรอีกคะพี่จ๋ามีกะเพราเนื้อกะเพราหมู
มีข้าวคลุกกะปิครับผม
อ่าจริงๆที่ร้านมีมากกว่านี้อีกใช่ไหมคะ
นะฮะ ใช่อันนี้ก็ดูไข่
อุ้ยไข่ออนเซน
อันนี้เป็นข้าวหน้าหมูครับใช้
อืม
ข้าวหน้าหมู
ซอสซอสแบบรสชาติเหมือนญี่ปุ่นเหมือนข้าวด้ง
อืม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 
ครับผม
เอ้เมื่อกี้เรายังไม่ได้ชิมเต้าหู้เลย
เต้าหู้ไหนมองอยู่นานแล้ว
นั่นแหละ
อ๋อนี่เหรอ
ใช่แล้ว
มองไกลนึกว่าหมูยอทอด อ่ะแม่ชิมเต้าหู้หนูกินอันนี้
โอเคเขาบอก
ข้าวหน้าหมู
เต้าหู้พี่ต่างจากเต้าหู้อื่นคือยังไงคะ
เต้าหู้เนี่ยเต้าหู้ผมใช้เต้าหู้ของ
อุ้ย
คนท้องถิ่น
อืม
ที่เขาทำเต้าหู้แบบ homemade นะครับคนผู้ใหญ่
เฮ้ยทำไมเนื้อมันไม่เหมือนทั่วไปเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าไส้ในเนี่ยพอกินเข้าไปแล้วมันจะ texture เหมือนกินคัสตาร์ด
อ่า กะเพราคุณว่าไงคะ
อืม
อะไรอ่ะ
เผลอไปกินอันนี้มาแป๊บนึง
อ๋อโอเคแล้วเต้าหู้
ข้าวหน้าหมูค่ะมากับไข่ออนเซนแบบนี้เลยแม่จูนนี่ จิ้มไข่เยิ้มๆค่ะ
โอ้โห
อือ
รีบกินเร็วๆแล้วมาโดนอันนี้
นะหมูได้ละ หมูขึ้น
อือ
เป็นไง
หมูว่างเลย
หมูนุ่มมาก
อันนั้นก็นุ่มใช่ไหม
อืม
กะเพราเนื้อ เป็นยังไงบ้างที่กินคุณยังไม่ได้เล่านะกะเพราเนื้อ
อ๋อไม่เล่าค่ะมากับอันนี้เลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นกะเพราที่อร่อยมีความเค็มความหวานตัดกับข้าวกำลังดีเด้อโดยเฉพาะตัวไข่ดาวที่เป็นไข่เป็ดแม่จูแม่จูนนัวเลยอ่ะ
ไข่เป็ดอืม คือตอนเนี้ย หอมข้าวผัดมาก เหมือนจะไม่มีอะไรแต่มีอะไรอ่ะ
ใช่แล้ว
ต้องกินร้อนๆนะไอ้กากเนี่ย มา ขอแบบไม่จิ้ม
คือแม่จูบอกว่าต้องกินแล้วร้อนมาห้าเมนูแล้วตอนนี้ปากพองแล้วจะกินไฟอยู่แล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าร้อนขนาดไหน สามสองหนึ่งมาชิมกันค่ะทำเลย มาชิมกันค่ะนี่เลย
ข้าวผัดกากหมู
ทำอะไร ทำอะไร อือหือ
อืมอืม
ข้าวมันมีความเรียงเม็ดเนาะใช่ไหมไม่ใช่ข้าวสวยไม่ได้ข้าวมะลิอย่างเดียว
ก็คือข้าวหอมมะลิแท้นี่แหละแล้วก็เราหุงแบบพอดีตามสูตรที่เราวัดไว้ก็คือตามสูตรมันพอดี
อืม
อืม
ข้าวมันจะเรียงเม็ด
อืม
อืมอิ่มแล้วอ่ะ พี่จ๋า ฝากร้านเลยค่ะ
ครับผมร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าคุณนะครับอยู่ที่ถนนสายลวดครับปากน้ำครับสมุทรปราการ ก็เปิดบริการทุกวันครับแปดโมงถึงสี่โมงครึ่งครับ
ไปเจอพี่เลยอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อยู่ครับอยู่ร้านก็อยู่กับทีมงานทุกคนครับผม
อืม อืม
ลองไปทานอาหารดูได้ครับผมเน้นว่าที่ร้านเนี่ย ใช้คำนี้เลยครับว่าของดีเมืองปากน้ำ
โอ้โห
อืม
ปังมากเลยนะคะ
พูดถูกเลยเพราะอร่อยทุกอย่างเลยใครใส่เนื้อคือยกนิ้วให้
อืม ก็เราจะบอกว่าวันนี้ให้แค่การันตีนะ
ต้องไปกิน อืม
อันนี้อร่อยจริง
อืม
น้ำทรงน้ำซุปอร่อยโดยเฉพาะถ้าคุณสั่งเป็นเนื้อพรีเมียมนะบวกกันโอ้โห
ไปกินกันหลายๆคนจะได้แชร์กัน และที่อร่อยกว่านี้คืออะไรปะชาเย็นดีมาก
ทำตั้งนานชมชาเย็น เขาตุ๋นเป็นวันๆเนี่ยหม้อเนี่ยชมชาเย็นว่ะ
<laughs> อร่อยทุกอย่างดีกว่า
นะคะเอาล่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยคุณปอ
พี่ป้อค่ะ ขอบคุณมากเลย
เฮงๆปังๆ
ขอบคุณคร
ค่ะ
นะคะไว้
ับขอบคุณ
เดี๋ยว
มีโอกาส
นะครับ
เดี๋ยวมี
เราสอง
คุณจูน
โอกาสเราจะไปกินที่
คนขอไปนะ
เชิญที่ร้านนะครับที่ร้านมีที่จอดรถห้องแอร์เย็นสบาย
ร้าน ค่ะ อื
อ๋อไม่มีรถ
ม
เดี๋ยวนั่งวินไป
ชอบร้อน
<laughs>
วันนี้ขอบคุณอีกหนึ่งครั้งนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนครับ
อร่อยมากเลยอ่ะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดต้องขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะที่แบบว่าดูตั้งแต่ต้นรายการเป็นไงบ้างกับมื้อ่นี้หวังว่าคงจะชอบกันนะคะ
ๆอืม ใช ดูเสร็จแล้วค่ะไปหาพี่ป้อได้
เออยังทันนะ
ใช่ไหม
ยังทัน
ยินดีครับ
ไปกี่โมงนะคะ
ร้านปิดสี่โมงครึ่งครับ
อุ้ยเหลือเฟือ
อุ้ยเหลือเฟือพกจกมากไปกันทันนะคะคุณผู้ชมขาไว้พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ